กราบนมัสการพระเถรานุเถระ กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน และขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคน พวกกระผม คณะสรภัญญะหนุ่มน้อยหนองแกเสียงสวรรค์ มาจากบ้านหนองแก ตำบลห้วยสามพาด อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี มือนี้มาขับร้องสรภัญญะสามบทกลอน บทกลอนที่หนึ่งกลอนแนะนำตัว บทกลอนที่สองกลอนฟ้าไม่เทิดไทยรัชกาลที่สิบ และกลอนที่สามคือกลอนอ่อนซ้อนบานก่อแก้ว ต่อไปนี้เชิญรับชม รับฟังได้แล้วครับ
สรพันจากเกล้ากรอน สรพันจากเกล้ากรอนมาถึงตอนแนะนำตัว บอกไปให้รู้ตัว บอกไปให้รู้ตัวทุกทุกท่านมาวันนี้ คนที่หนึ่งชื่อบิวตี้ คนที่หนึ่งชื่อบิวตี้ชื่ออีหลีธีราวา บ่ายสีงานท่านา บ่ายสีงานท่านาทำเจนจาดงานฝีมือ ผู้ที่นั่นคนที่สอง ผู้ที่นั่นคนที่สองน้องเรียาคนเรื่องลือ นายหอยโคกระบือ นายหอยโคกระบือคนนับถืออำเภอพระจา คนที่สามน้องแดนสี คนที่สามน้องแดนสีเป็นสีสานคนตางาม มักมวนจังแม่นคา ม มักมวนจางเม็นกาปงพิพาทคนใดเอ่ย คนที่สี่คือน้องที คนที่สี่คือน้องทีงานบายสีสาวสายหวาน กรองยาวฟ้อนอ้อมบาน กรองยาวก่อนอ้อมบานแต่งตัวงามสวยวิไล น้องฟืมทาวาใจ น้องฟืมทาวาใจหัวหน้าใหญ่ใจสาปอด ตึกสะดุงไป ตาลอด ตึกสะดุงไปตาลอดหอตำหมูทรงเจ้านาย คนที่หกน้องต้องได้ คนที่หกน้องต้องได้เก่งคักลายตาชุดงาม เช่าชุดทางหมอลาม เช่าชุดทางหมอลำบ้านเขาลามกุมภาวา ธีรพาดหัวแห้งแห้ง ธีรพาดหัวแห้งแห้งเสียป่าอ้อยเลยหันแนว น้ององุ่นคนเอิ้นเซว น้ององุ่นคนเอิ้นเซวทางตึกป่ามาหาคาย แฟนแฟนทางยิ่งชาย แฟนแฟนทางยิ่งชายขอบอกไว้ในเมืองบาน น้องแก่คนเล่าขาน น้องแก่คนเล่าขานหวยสัมภาษเป็นตำบล ประจักษ์ศิลปาคม ประจักษ์ศิลปาคมอุดรสมงามธานี เมืองงามคนใจดี เมืองงามคนใจดีเชิญน้องพี่มาเที่ยวชม เชิญ น้องพี่มาเที่ยวโจ ผู้ห่วงข้าชาวคณะสรพาน น้อมอาภิวานบังกุมขันอันชูดี เทิดกาสาแห่งวงจักรี พระบารมีศรีสง่าประชาไทย ศูนย์รวมใจพาโศกนิกร ดังแก้วอมรอ่อนสอนเหลือหลาย ประเสริฐศรีมิ่งมานีอัมพาย สว่างสวายเรื่องไปทั่วโลกา ยี่สิบแปดกรกฎาคม สองสี่เก้าห้าวันมหามงคล ราชสมโภชบรรจบยิ่งโลด เหล่าข้าปวงชนน้อมสรรเสริญบารมี พระราชกรณียกิจ ส่งไก่จีดเฝ้าดูแลชนชาวไทย เอกอัครศาสนุปธรรมไว้ พุทธศาสนาไทยเรื่องวิไลในโลกา พระมหากรุณาธิคุณ เป็นใบบุญอยู่ภาระทรงนำพา ประชาชนไทยมีสิทธิ์ได้รักษา แพทย์ไทยก้าวหน้าจังแม่นเป็นบุญลาย โครงการใหญ่เกษตรกรรม กล้ากินกล้าทำดำรงศาสตร์พระราชา อ่อนสอนดีโคกน้องนา เป็นปรัชญาสู่ค่าความพอเพียง พระกรุณาทรงพระราชทาน การเรียนลูกหลานผู้รักกันดานพาลอเลียง อุปกรณ์การศึกษาต่อเนื่อง จะตั้งโรงเรียนเขียนอ่านด้านความดี ส่งกรอพื้นที่ในชุมชน ยาเสพติดมากล้นปราบปรามพ้นภัยรี น้ำท่วมฝนแหลงภัยพิบัติได้มี ช่วยประชาชีส่งกรอผู้ป่าสบภัย พระองค์สืบปานิธาน การทหารจอมประกองทัพแห่งความเหนียวนี้พี่ไป องค์ผู้ว่าในพระวชิระเกล้าเจ้าแผ่นดิน สองพระหาทรงปัดภัยด้วยราช ประชาชาติประจักษ์ทุกไรมนที พระมหาการุณอุนชีวิต กราบองค์ภูมินทร์พ่อฟ้ามหาจักรี ชาลืมใจไอสวรรค์มันสากี น้อมก้มกราบภักดีทศทิศอาดีสอน สืบบุญญาปิตุรงคงนาค ร ถวายพระพร ขอ พระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะสรภัญญะหนุ่มน้อยหนองแกเสียงสวรรค์ขอน้อมถวายพระพร ประนมก่อน ขอไหว้วอน น้อมวันทา ภูมิวัดภูมิวา ญาพ่อปู่ผู้สา สี แดนก่อแก้วงามเปิดแผ้วเนรามี อุดมคณาสีชื่ออารามน้ำเรืองรอง คนทางปองน้อมวันตา มาเชิดชู หลวงพ่อพระครูอุดมธรรมาสิทธิคุณ หลวงพ่อสมัยงามล้ำเหนือนาบุญ ท่านคำจูนสืบสรพันงานประเพณี สรพันดีนามเพชรสายขวัญใจก่อแก้ว สมค่าแล้วถ้วยประทานรางวัลนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสาวาลี ประทานสองถ้วยนี้เชิดชูกาวีศิลาปี คนยนยินได้อีกคราถ้วยที่สาม จังแม่นงามองค์อาทิตยธรกิติคุณ วัดโนนสว่างหลวงพ่อเจริญสรรเสริญคุณ จังแม่นบุญสู่วัดวาอารามเมือง งามประเทืองสมค่าแห่งความดี ห้าหมื่นมีจากเทศมนตรีเทศ บาล ท่านสสท่านอบจพ่อกำนัน งบทุนรางวัลมีหลายท่านที่เมตตา กล่าววาจาถามข่าวคราวเจ้าก็แก้ว เว้าเจยแจวเขานำสามปาเป็นจังได้ แม่ลำดวนเสาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วละไป แม่ท้องสายหัวหน้าใหญ่ใจศรัทธา คุณแม่ลีไปขายอีกบ่นอเสื้อผ้า แม่หนูมันนันนาเศร้าอยากลานไปนอ แม่สั่งหวานคิดคุ้มคำอสม แม่จาวีวันมาพอถามข่าวเนไทยบ้านเจ็บ งามงามแหงแม่บุญจี มนตรีหวาน เป็นจังใดนั้นคือว่าบ่สำบา แม่วงเดือนสาวยากลานแล้วลาไป แม่แต่เสียงสายอีกแม่หนึ่งคุณแม่พอ อีกพี่น้องบ้านก็แก้วทุกทุกคน งามเลิศล้นตอนหลับดีทางหญิงชาย ทางโรงครัวสาวเมื่อยแล้วละไป แนวกินแซ่บหลายอร่อยแท้จริงเจียว เหลียวเบิ่งทางท่านมหา ผู้พาจัดงาน พระมหาชัชวาลเมื่อยบ่นอขอถามข่าว ทางลงทะเบียนรับต้นเงินหมานบ่ หาว หนุ่มน้อยก็ว้าวอ่อนสอนลายทั้งไทยบาท มือนี้สำราญต่างเป็นบุญคนรวมใจ อ่อนสอนลายวัฒนธรรมรวมสืบสาน เมืองร้อยเอ็ดตำบลดงสิงห์คนรู้กัน อำเภอจังหารบ้านก่อแก้วแถวน้ำชี อ่อนสอนอีหลีท่านคณะกรรมการ ท่านประธานแม่กิษณาบุญเสน ศิลปินมรดกอีสานมหาลัยขอนแก่น อีกท่านนั้นแม่นแม่ลีสอนพงสุวรรณ ต่อจากนั้นท่านคุณครู ราชาตาพร ตาสาอ่อนนามคุณครูพระเกม คุณครูบุตรีสุริโยภูมาเกม ท่านสจจัดเต็มท่านสุรพลสุนทรวา น ผู้เจนจัดนายทองเนทัพทานน อีกหนึ่งคนนายวุฒิพงษ์คนเล่าขาน นี่ละหนอท่านกรรมการสรพัน ผู้เที่ยงมันเที่ยงตรงคงอยู่ที่ทาง งามเลิศล้ำวัฒนธรรมผู้อีสาน งามเด่นตระการเรื่องลือไปวัฒ นา อีกหนึ่งคะแนนสรพันจำนั้นจ้า ผาที่เสียงอำลากล่าวเป็นกรอนอ่อนสอนดี ผาที่เสียงอำลา กล่าวเป็นกรอน อ่อนสอนดี